สวัสดีค่ะพบพ้อกับสาวอีสานค่ะพี่น้องเนาะวันนี้มีโอกาสออกนอกบ้านนะคะ ออกนอกร้านวันนี้เราจะไม่พูดถึงเสื้อกั๊กเสื้อโปโลกันเด้ วันนี้สิพามาเนี่ยค่ะ ชิมกาแฟนะคะ กาแฟที่โรแมนฟาร์มค่ะเนี่ยค่ะ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบเนาะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเนาะถามว่าที่ปายเที่ยวได้ไหมยังเที่ยวได้อยู่นะคะเนาะน้องน้องกำลังทำกาแฟให้ค่ะ ไปดูกาแฟเนาะว่าเราดื่มกาแฟอะไรกันวันนี้มื้อนี้พาออกนอกพื้นที่ค่ะเนาะมาเที่ยวมาเที่ยวมาทำบุญแล้วก็มาเที่ยวค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะว่าบรรยากาศเป็นจังไดข้างนอกเนาะ ค่ะ พี่น้องปองปายเนาะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวอีสานพาออกนอกพื้นที่ค่ะ ออกนอกร้านวันนี้มาทำบุญทำบุญแล้วเราก็แวะดื่มกาแฟกันนะคะ ที่อำเภอปายเนี่ยค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังมีที่ให้เที่ยวกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเชิญชวนมาเที่ยวได้ไหมเพราะช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ ให้มาดูค่ะว่า เราสั่งอะไรมาดื่มบ้างเนาะวันนี้รับงานไปด้วยนะคะ ลูกค้าเสื้อกั๊กเสื้อโปโลก็ยังโทรเข้ามาสั่งได้เหมือนเดิมเพราะสาวอีสานรับออเดอร์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนวันนี้เนาะวันนี้หลังจากไปวัดมาก็จะแวะดื่มกาแฟมาดูกันเลยค่ะว่าดื่มกาแฟอะไรบ้างเนาะมีเค้กอะไรให้ดื่มบ้างเพราะวันนี้ พามาเที่ยวข้างนอกแล้วค่ะ ให้ดูบริเวณโดยรอบแล้วด้วยเนาะว่าน่าเที่ยวขนาดไหนบรรยากาศดีมากค่ะเมืองปายเนาะย้ำเลยนะคะว่าดีมากเลย
น้องเขาเอาเค้กมาแล้ว
บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลย นี่น้องเอาเค้กมาแล้ว อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
บราวนี่ค่ะ
อันนี้เค้กบราวนี่ชื่อร้านอะไรกาแฟ
โรแมนฟาร์ม
โรแมนฟาร์มโรแมนฟาร์มเปิดกี่โมงคะน้อง
เปิด9 โมงปิด5 โมงเย็น
5 โมงเย็นนี่ปิดแล้วเหรอ
ค่ะ
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหม
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะค่ะ
เริ่มมาแล้วใช่ไหม
ใช่
คือเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้เลยใช่ไหมให้มาเที่ยวมาอะไรได้ แต่ก็เว้นระยะห่างใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ น้องเขาน่ารักมากเลยค่ะ คอยให้บริการอยู่ที่โรแมนฟาร์มนะคะ มาเที่ยวกันได้ค่ะสาวอีสานก็สิกินไปนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิรับออเดอร์ไปนำค่ะมื้อนี้เนาะ
อ่ะ
เรารับออเดอร์ตลอดนะคะ ลูกค้า FC ท่านใดอยากได้เสื้อกั๊กเสื้อโปโลเนาะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย เมื่อวานวันอาทิตย์ไม่ได้หยุดนะคะ จริงๆเป็นวันหยุดไม่ได้หยุดแต่วันนี้เรามาทำบุญเป็นวันพระใหญ่ด้วย เราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยวันนี้เนาะเนี่ยค่ะ
บราวนี่ใช่ไหมคะ
หน้าตาน่ารักไหมคะบราวนี่ค่ะบราวนี่น่ากินบอเป็นตาแซ่บบอ มามามากินนำกัน อันนี้ก็
แล้วก็กาแฟร้อน
กาแฟร้อนค่ะ อะไรนะคะปูร้อน ส่วนอันนี้ก็โกโก้ร้อนค่ะ
โกโก้
น้องเขาทำดอกนี่น่ารักนะ เนี่ยค่ะ ถ้าใคร
สวัสดี
อยากดื่มหวานนะคะ ก็เติมน้ำตาลลงไปนะ มีน้ำตาลให้ด้วยค่ะ และนี่คือน้ำตาลนะ นี่คือน้ำตาล นานมากแล้วนะคะ ที่ไม่ได้พาเพื่อนๆออกมาเที่ยวอย่างนี้เนาะ นานมากแล้ว เพราะว่ามัวแต่ทำงานค่ะ ส่งงานให้ลูกค้าแต่ละวันก็ขอบคุณนะ ขอบคุณลูกค้าค่ะ FC ผันตัวมาเป็นลูกค้า ทั่วประเทศเลยเนาะ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นดีๆ เดี๋ยวจะนำมาฝาก แต่วันนี้เราจะเที่ยวกันก่อนนะ เราจะเที่ยวเราจะกินกันก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ แต่ว่าออเดอร์ยังเปิดรับตลอดนะคะ เตรียมพร้อมไปไหนสมุดปากกานี่ลืมไม่ได้เลยค่ะเนาะ เขาต้องจดเตรียมจดค่ะ โอเคค่ะ ดื่มเลย ในวันที่หยุดนะคะ เราก็ไม่หยุดค่ะ รับออเดอร์รัวๆ ลูกค้าโทรเข้า สมุดกับปากกานี่ขาดบ่ได้ค่ะเนาะ ต้องเตรียม
อืม
บางทีลูกค้าโทรเข้าค่ะเนาะ บางทีก็ไลน์เข้าเงี้ย เราก็จะมาเอาลงในสมุดอีกทีนึงเนาะ ใช่ไหมหนุ่มเหนือ
ใช่
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำบุญแล้วก็ มาร้านกาแฟค่ะ
แล้วก็ทำอะไรอะ
รับออเดอร์
รับออเดอร์แสดงว่าไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม
เออ ตกลงไม่ได้
ในวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดใช่ไหม
ใช่ไหม
เราก็เต็มใจรับงานเนาะ
รับทุกวัน
เป็นงานรับทุกวันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเที่ยวเราจะไปทำบุญหรือไปไหน เราก็จะรับออเดอร์ตลอดเลยเนาะ นี่เหรอพี่น้องป้องปายเพิ่นถ่ายอยู่เนาะเพิ่นก็อยากได้เสื้อโปโล แล้วก็เสื้อกั๊กนะคะอสมหรือว่าหน่วยงานอื่นๆเนาะ พร้อมรับค่ะ ไปไหนก็เตรียมพร้อมขึ้นรถก็เตรียมพร้อมสมุดปากกาแม่ <laughs>